ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสามสิบสี่ บ้านอนามัย หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลแคนดง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ จัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่อง จัดตั้งศูนย์บริหารการศึกษานอกโรงเรียน ประกาศณวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เปิดทำการสอนหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน มีนักศึกษาจำนวน ห้าร้อยยี่สิบแปด คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาววิรยาคำประโคน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง สภาพแวดล้อมอำเภอแคนดง เป็นชุมชนเกษตรกรรมประเภทสวนยางพารา จากการรายงานการออกเยี่ยมบ้านผู้ปกครองของนักศึกษาส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพรับจ้างกรีดยาง ซึ่งไม่มีเวลาให้กับนักศึกษาเท่าที่ควร ส่งผลให้นักศึกษาให้ความสำคัญกับกลุ่มเพื่อนมากกว่าคนในครอบครัว ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการชักนำไปสู่ยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหานี้ จึงหาทางป้องกันและแก้ไขปัญหา โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และมีนโยบายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการให้ความรู้เรื่องยาเสพติด ให้แก่นักศึกษาเป็นประจำอยู่เสมอ และต่อเนื่อง เพื่อให้นักศึกษาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เพื่อให้นักศึกษาได้รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง การดำเนินงานห้องเรียนสีขาวแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายงาน ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายการเรียนจะปฏิบัติหน้าที่ในด้านวิชาการ การเรียน การบ้าน และโครงงาน การส่งงาน หรือปัญหาการเรียนในห้องเรียน ฝ่ายการงานปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในห้องเรียน รวมไปถึงทรัพย์สินภายในห้องเรียน ฝ่ายสารวัตรนักเรียนปฏิบัติหน้าที่ในการสอดส่องดูแลความเรียบร้อย ทั้งในห้องเรียนและมุมอับ เช่น ห้องน้ำหรือบริเวณอาคาร แหล่งที่ไปมั่วสุม ดูแลเพื่อนหากมีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือพฤติกรรมเสี่ยง ฝ่ายกิจกรรมปฏิบัติหน้าที่กิจกรรมที่สร้างสรรค์ทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมในทุกระดับชั้น เช่น การเล่นดนตรี กีฬา และศิลปวัฒนธรรม ไม่ไปมั่วสุมหรือมีพฤติกรรมเสี่ยง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง ได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สี่ ต้อง สอง ไม่ สู่การปฏิบัติระดับสถานศึกษา อีกทั้งได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า มาตรการดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน มีการดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เนื่องจากเป็นสถานศึกษาขนาดกลาง และมีเขตการปกครองแบ่งออกเป็น สี่ ตำบล จึงจัดห้องเรียนสีขาวออกเป็น สี่ ห้อง โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาว มีผลการประเมินในระดับดีเด่น และมีการมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น มีการจัดทำโครงงานในการจัดการเรียนการสอน จัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันงดสูบบุหรี่โลก วันต่อต้านยาเสพติดโลก วันภาษาไทย วันวิทยาศาสตร์โลก และการเข้าค่ายคุณธรรมเป็นต้น มาตรการด้านการค้นหา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง ได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักศึกษาทุกคน เพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ และนำมาวิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็น และความสามารถพิเศษของนักศึกษาแต่ละคน และมีการคัดกรองนักศึกษาทุกชั้นเรียน ผลปรากฏว่าปกติร้อยละร้อย มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ทั้งสองภาคเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรการด้านการรักษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง มีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดหน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โดยมีกระบวนการด้านการดำเนินการรักษาเป็นไปตามขั้นตอนระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ของครูที่ปรึกษา ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่า ไม่มีนักศึกษากลุ่มเสพยาเสพติดและกลุ่มเสี่ยง มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในสถานศึกษา เพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์ สภาพปัญหา พฤติกรรมนักศึกษา ประสาน ตรวจสอบ ดูแล ช่วยเหลือนักศึกษา ผลการดำเนินงานพบว่า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง เป็นสถานศึกษาสีขาวที่ปลอดยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง ดำเนินการจัดตั้งตู้เสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข เพื่อดำเนินกิจกรรมในโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข นักศึกษาผู้ปกครองและประชาชน สามารถร้องเรียนเรื่องปัญหายาเสพติด และอบายมุขของนักศึกษาผ่านตู้เสมารักษ์ เพื่อนำปัญหาไปจัดการแก้ไขต่อไป มาตรการด้านการบริหารจัดการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง ได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยดำเนินงานด้วยระบบบริหารจัดการดังนี้ กำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ และมาตรการต่างๆ โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ เพื่อเป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติดตามยุทธศาสตร์ พลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติด โดยมุ่งการดำเนินยุทธศาสตร์ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในโรงเรียน โดยไม่เกิดผลกระทบในทางลบ เพื่อเป็นรากฐานในการนำไปสู่ความยั่งยืน การแก้ไขปัญหา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง ร่วมกับสถานศึกษาในกลุ่มเครือข่าย ได้จัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับกลุ่มภาคีเครือข่าย สถานีตำรวจภูธรอำเภอแคนดง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแคนดง สถานศึกษามีการร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เช่น การร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแคนดง การให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดของสถานีตำรวจภูธรอำเภอแคนดง และโรงเรียนในเครือข่าย เพื่อกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแคนดง มีการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เรื่องรู้อาชีพ สร้างชีวิต ด้วยแนวคิดคนยุคใหม่ โดยการใช้แนวคิดการขับเคลื่อนโดยทีมโมเดล จากการดำเนินงานส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ มากมาย อีกทั้งยังป้องกันไม่ให้นักศึกษาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข สวัสดีค่ะ